สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับ ช่วงสายๆ Kaset Part Time ได้อัปเดต แปลงมันสำปะหลังระยอง 72 แปลงนี้นะครับ ผ่านไป 3-4 ชั่วโมงนะครับ Kaset Part Time ลองไปนอนตึกตองดูนะครับ ก็คิดว่า มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ก็น่าจะจำเป็นที่จะต้อง ตัดต้นออกนะครับ เพื่อให้เกิดต้นใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุก็ ใกล้จะครบ 4 เดือนแล้วนะครับ ขนาดหัวก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ คันจะขุด ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะลงทุนอีกนะครับ ทั้งจะค่าไถ ค่าไก่แกบรองพื้นนะครับ รวมทั้งค่าปุ๋ยนะครับ Kaset Part Time ก็เลย ไปสอบถามกับอาจารย์ท่านหนึ่งมานะครับ ว่า มันอายุ 4 เดือนแบบนี้นะครับ ใกล้ 4 เดือนนะครับ ขาดอีกประมาณ 4-5 วัน ถ้า เจอพายุแล้วล้มอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ สามารถที่จะตัดต้นแล้ว ให้ มันสำปะหลังงอกต้นใหม่ งอกกิ่งใหม่ได้ไหมนะครับ อาจารย์ท่านนั้นก็ตอบว่าถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ทรายอมน้ำนะครับ ก็สามารถ ที่จะกระทำได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีระดับหนึ่งนะครับ ที่แปลงนี้เป็นแปลงที่ อยู่พื้นที่สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถึงแม้จะเป็นดินทรายผสมดินร่วนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ดินทรายที่อมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ในโชคได้ก็ยังถือว่ามีโชคดีอีก เล็กน้อยนะครับ Kaset Part Time ก็เลย ตัดสินใจนะครับ ที่จะเข้ามา ตัด กิ่งตัดต้นออกแบบนี้นะครับ เพื่อที่ จะไม่ให้มันสำปะหลังนะครับ ต้นล้มไปมากกว่านี้นะครับ เพราะขืนปล่อยไปอีก ประมาณวันหรือว่าครึ่งวันนะครับ เนื่องจากมันสำปะหลังนะครับ มีขนาดต้นที่ค่อนข้างใหญ่ใบหนานะครับ ในความสูงของต้นในโซนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรต้นๆด้วยซ้ำนะครับ ดูจากขนาด หลังคาบ้านพักนะครับ มองไปก็จะไม่เห็นบ้านพักเลยนะครับ โซนนี้ก็คือสูงท่วมหลังคาแล้วนะครับ พอได้ล้มต้นหนึ่งนะครับ ก็ล้มเป็นโดมิโนไปลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ นึกถึงข่าว รถชนเสาไฟฟ้าล้มนะครับ ก็อย่างในอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่า พอต้นหนึ่งล้มนะครับ น้ำหนักกิ่งน้ำหนักใบนะครับ ก็จะไป ทับอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นก็จะทนไม่ไหวก็จะล้มติดต่อกันเป็น โดมิโนแบบนี้นะครับ โซนนี้ก็จะประมาณ2ไร่นะครับ จุดที่ล้ม ก็จะเลยกึ่งกลางไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็น่าจะ เสียหายมากกว่า 60-70% นะครับ เสร็จพาร์ทไทม์ก็เร่งเข้ามาตัดนะครับ แต่ก็ยังติดปัญหาอีก นิดนึงนะครับ อีกเล็กน้อย เพราะว่า ขนาดของ ลำมันสำปะหลังนะครับ ขนาดของกิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ทำให้ตัดไปแล้วนะครับ แผลตัดก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี ปัญหาการแตกนะครับ การฉีกขาดนะครับ ก็ จะเป็นเกือบทุกต้นนะครับ เพราะว่า ลำมันนะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ในโซนนี้นะครับ ถึงแม้จะมีอายุเพียงแค่ 4 เดือนนะครับ แต่ว่าขนาดของ ลำมันสำปะหลังต้นมันสำปะหลังก็ ถือว่า ใหญ่ กว่าเกณฑ์ปกติค่อนข้างเยอะนะครับ ที่สำคัญนะครับ ท่อนแรกนะครับ ตอนนี้คือท่อน้ำเลี้ยงก็จะมีขนาดเล็กมากนะครับ สื่อถึงว่าความ สมบูรณ์ของต้นมันสำปะหลังนะครับ ถึงแม้ว่า จะ เอ็นจะโน้มตัวค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่หักนะครับ ก็หมายถึงว่าต้นมันสำปะหลังมีความ สมบูรณ์แข็งแรงค่อนข้างเยอะนะครับ ติดที่ว่าดินเป็น ดินทรายนะครับ ฝนตกบ่อยๆนะครับ ประกอบกับเจอ ลมแรงเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ทำให้ต้นมันสำปะหลัง ล้มระเนระนาดแบบนี้นะครับ เกษตรพาร์ทไทม์คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณเป็นอาทิตย์นะครับ กว่าที่จะสาง ต้นมันออกได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าสางแล้วทิ้งลงร่องแบบนี้นะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็คิดว่าถ้าฝนตกมาอีกนะครับ ก็จะกลายเป็นการ บังทิศทางการไหลของน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าสางออกนะครับ ใบก็จะ มีค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นมันสำปะหลังที่ ทรงพุ่มใหญ่ใบหนานะครับ เดี๋ยวจะทำโซนนี้ก่อนนะครับ อีกโซนหนึ่งก็จะค่อยเคลื่อนย้ายไปนะครับ ก็จะดูว่า จำเป็นต้องตัดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับยังเดินเข้าแปลงลำบากนะครับ เพราะว่า มันสำปะหลังล้ม ระเนระนาดขวางทางแบบนี้นะครับ ก็จะ ทยอยตัดไปนะครับ คิดดูแล้วก็น่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลัง อยู่ในช่วงที่กำลังลงหัวพอดีนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งเข้ามาคุ้ยหัวดูนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ถึงแม้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จะทิ้งใบไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 40-50% นะครับ แต่ใบที่เหลืออยู่นะครับ ขนาดกิ่งที่แตกออกไปนะครับ ก็ยังมีใบที่เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ กิ่งที่แตกหลังจากแตกง่ามออกไปนะครับ ความสูงของกิ่งนะครับ มากกว่า 1.60 เมตรนะครับ สูงกว่า Kaset Part Time อีกนะครับ หมายความว่านะครับ มันสำปะหลังตอนนี้นะครับ ส่วนมากโซนนี้ก็สูงกว่า 3 เมตรแล้วนั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้เมื่อเจอลมนะครับ มันสำปะหลังโซนนี้นะครับ จึงไม่สามารถที่จะทานกำลังลมไว้ได้นะครับ เพราะว่าใบนะครับ อยู่สูงนะครับ และก็น้ำหนักใบประกอบกับโดนน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ประกอบกับมีลมแรงนะครับ ก็เลยทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามดูนะครับ ว่าหลังจากที่ Kaset Part Time ตัดต้นออกไปนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ